สวัสดีครับมื้อนี้มารีวิวนะครับผานสามนะครับ ใบยี่สิบหกนิ้วครับใส่รถรุ่นใหญ่นะครับรถรุ่น M หรือรถไถฟอร์ดนะครับ นี่ครับมีเข้ามาใหม่หนึ่งโตครับตัวนี้ก็เช็คลูกปืนแล้วครับ เช็คลูกปืนแล้วก็ใส่รถรุ่น M นะครับ ใบหน้าเป็นใบยักษ์นะครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ อยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับก็พร้อมใช้งานครับ ราคาถูกๆนะครับ ราคาประหยัดนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ กำลังสิเข้าฤดูกาลนะครับ ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ ช่วงนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ได้สนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้ครับ ฝากกดติดตามนะครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เพจ Facebook กับภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ ฝากกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ